ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วกันเลยทีเดียวเชียวนะพอดีนึกขึ้นได้นะว่าเราได้ไปถ่ายตัว V-Cross ZP นะที่ศูนย์นะคลิปนี้ก็จะลองมาพูดคุยกันนะลองมาเปรียบเทียบกันกับตัว Z นะว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็แม่เจ้านี่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวเชียวทั้งภายนอกภายใน นะ เอ้าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรแตกต่างกันอีก นะ ฝั่ง นี้ซ้ายจะเป็น Z นะฝั่งขวาก็จะเป็น ZP นะทั้งคู่เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่ นะ ตัว ZP จะไม่มีเกียร์ออโต้นะถ้าอยากได้เกียร์ออโต้ในเกรด V-Cross เนี่ยคุณต้องไป M ตัวท็อปสุดกันเลยทีเดียวเชียว นะเอ้าภายนอกเนี่ยที่เราเห็นด้วยตาเปล่า หน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็คือไฟหน้า LED ทั้งคู่ นะส่วนมาก Z กับ ZP เนี่ยภายนอกจะไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากในเกรด Highlander นะไม่ใช่เกรด Highlander สิในรุ่น Highlander ก็แล้วกัน นะแต่พอมาเป็น V-Cross เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง <laughs> นะครับ ไม่รู้เขาจัดสรรยังไงผมก็ไม่เข้าใจ นะ มันเรียกยากนะ V-Cross นะ ZP เนี่ย มันคาบลูกคาบดอกอยู่มันค่อนข้างที่จะ <laughs> แปลกๆนะไม่รู้เขาวางเกรดรุ่นยังไงนะในเกรด V-Cross นะอ่ะมาดูกัน ที่แตกต่างนะ ล้อเนี่ยขนาดเท่ากันนะ18 นิ้ว 265 60 R18 นะแตกต่างที่สี นะ V แพ็กเกจ V-Cross เนี่ยแพ็กเกจ V-Cross ZP ขึ้นไปนะใช้คำนี้ดีกว่า ก็จะได้การตกแต่งที่นี่เห็นไหมกระจังหน้าก็จะเป็นสีออก โครเมียม รมดำอะไรพวกนี้นะครับ มีซุ้มล้อมีชุดแต่งด้านหน้ามีการ์ดมีแร็กหลังคา แร็กหลังคาตัว Z ก็มีนะแตกต่างที่สีมั้งนะรู้สึกว่าแตกต่างที่สี ตัวนี้หาชมตัวจริงก็ค่อนข้างที่จะยากนะที่โชว์รูม นั่นนี่ด้านหลังก็กันชนลายสีเดียวกับตัวรถนั่นนี่ ก็ประมาณนี้นะมันจะได้ชุดแต่ง ไอ้ตัวนี้นะตัวติดขอบกระบะด้วยนะในเกรด ZP นะแต่ตัว Z จะไม่ได้นะ ตัว Z ก็คุ้นเคยกันดีนะการตกแต่งก็ นี่เห็นไหม ไอ้พวก นี้ก็จะเป็นเทา นะสีเทาอ่อนๆนะตัดขอบเงิน นะบุหนัง ได้ก็สีเงิน ประมาณนี้นะไอ้พวกที่เป็นทริมแล้วพวกนี้แต่ส่วน V-Cross เนี่ยก็จะได้เป็นหนังน้ำตาล นะไอ้พวกทริมพวกอะไรพวกนี้นะคลิปเคลิบอะไรพวก piano black พวกสีเทาเนี่ยก็เป็นสีน้ำตาลแทน นะก็ยังตกแต่งสีเงินเหมือนเดิม นะคร่าวๆนะนี่ให้ดูรูปคร่าวๆประมาณนี้นะราคาก็แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ต่างกันแบบลิบลับนะต่างกัน 115,000 บาท คุณคิดดู นะนี่เปรียบเทียบไปอย่างกันอย่างชัดเจน นะ ราคาต่างกันมากนะต่างกันเป็นแสนนะเลือกให้ดีก็แล้วกัน นะเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะเกรด V-Cross ทั้งหมด จะได้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะ190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบนะนี่เห็นไหมล้ออัลลอยสีเงินที่ต่างล้ออัลลอยสีอะไรเนี่ย Metal Black นะนี่สีดำเอาง่ายๆ เบาะหนังสังเคราะห์ตัว Z สีดำตัว V-Cross ZP เนี่ยก็จะเป็น สี2โทนนะดำน้ำตาลนี่ตัว Z จอ 7 นิ้ว ตัว ZP จอ 9 นิ้วนะมีกล้องทั้งคู่นะนี่ระบบเครื่องยนต์กับระบบส่งกำลังพวงมาลัยเบรกระบบการสะเทือนเนี่ยผมมองว่าข้ามไปได้เลยนะเพราะเหมือนกัน ล้อและยางก็เหมือนกันแตกต่างกันที่ สีนะความจุก็น่าเหมือนกันข้ามได้เลยนี่มาดูภายนอกดีกว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง นี่หลักๆมันอยู่ที่การดีไซน์ นะการตกแต่งนะใช้คำนี้ดีกว่าดีไซน์เหมือนกันนะแต่การตกแต่งสีเฉดอะไรพวกนี้นะอุปกรณ์บางตัวไม่เหมือนกัน นี่ก็ไฟหน้าเหมือนกันนะ bi-beam LED โปรเจคเตอร์ปรับระดับสูงต่ำได้ไฟหน้า มีระบบไฟ Follow Me Home มาให้ไฟตัดหมอก LED ไฟท้าย LED กระจังหน้านี่เห็นไหมเริ่มต่างกันแล้ว ตัว Z ก็จะได้โครเมียมตัดสีเทาเข้ม ตัว ZP ก็จะได้ Black Chrome และสีเทาดำ นะ กันชนหน้าสีเดียวตัวรถนี่กันชนหน้าสี 2 โทน สีเดียวกับตัวรถและสีเทาดำ กระจกมองข้างนี่ เห็นไหมสีเทาดำนะในเกรด ZP นะมือจับก็สีเทาดำในเกรด ZP ตัว Z ก็โครเมียม นะครับนี่บันไดสีเงิน ในเกรด Z ZP ก็เป็นสีเทา อะไรวะเนี่ยตกแต่งด้วย Black อะไรวะฟิล์มเอาฟิล์มคืออะไรวะ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะนี่ Black Film อะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ไอ้ <laughs> กันชนท้ายก็แบบสีเดียวตัวรถนะ นี่เสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานทั้งคู่ กระจกนะระบบปัดน้ำฝนอะไรก็เหมือนกันทั้งคู่ราวหลังคาก็มีไม้ทั้งคู่ชุดตกแต่ง คิ้วซุ้มล้อเห็นไหมพื้นปูกระบะนี่ ตัว Z จะไม่มีนะครับ โอเคมาดูภายในนะมาตรวัดเหมือนกัน นะระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์เหมือนกันนะ GHI แนะนำการเปลี่ยนเกียร์ในเกียร์ธรรมดามันจะมีให้นะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะ V-Cross ก็จะได้แบบดำตัดน้ำตาล นะ V-Cross ZP นะใช้คำว่า V-Cross ZP แล้วกัน พวงมาลัยก็เหมือนกัน สวิตช์เหมือนกัน cruise control เหมือนกัน คอนโซลนะนี่หุ้มหนังสีดำด้ายน้ำตาล ในเกรด ZP ตัว Z ก็จะได้หุ้มหนังสังเคราะห์สีดำ ที่วางของมีเหมือนกัน คอนโซลกลาง ก็คือ V-Cross เนี่ยมันจะได้สีน้ำตาลไปตัดด้วยนะ <coughs> นะนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ smart key มีมาให้ในเกรด ZP นะครับนี่ แพ็กเกจ ZP เนี่ยก็จะ ได้ push start ได้ smart key ก็คือกุญแจที่ไม่ต้องไขอ่ะ นี่ได้จอ 9 นิ้วด้วยนะ ลำโพง 8 นิ้วทั้งคู่ นะแล้วก็ได้ปรับอากาศแบบอัตโนมัติ มีช่องจ่ายไฟเหมือนกันนะไปอ้างอิงจากคลิป Highlander Z กับ ZP ได้เลยนะนี่ แต่ว่ามันแตกต่างกันที่การตกแต่งเป็นหลักนะ ระบบความปลอดภัยก็เหมือนกันแหละนะนี่เหมือนกันไม่ต้องดูเยอะก็ได้นะนี่ พอเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะ TCS HDC อะไรพวกนี้นะเหมือนกัน นะ walk away เห็นไหม ก็มี walk away มาให้ auto lock เดินออกจากรถมันจะล็อกรถให้เอง นะประมาณนี้นะครับ ก็แตกต่างที่การตกแต่งแล้วก็ระบบบางตัว นะ เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยกับตัวHighlander นะแต่ว่า V-Cross เนี่ยจะแตกต่างกันที่ การตกแต่งภายนอกค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เอาเดี๋ยวมา สรุปกันสักเล็กน้อยว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ครับก็สิ่งที่แตกต่างก็การดีไซน์ภายนอก ทั้งหมดนะพวกกระจังหน้าไม่เหมือนกันเลยนะคิ้วซุ้มล้อนี่ ถ้าใครชอบแบบ แพ็กเกจ V-Cross เนี่ยก็ต้อง ตัว ZP นะตัวแบบคล้ายๆตัวท็อปนะกูจะพูดยังไงดีวะ <laughs> ก็คือก็ต้องเลือก ZP นะแต่อยากได้เกียร์ธรรมดาก็ต้องเอา ZP ครับประมาณนี้ แต่ว่านี่การตกแต่งมันต่างกันแบบ ห่างชั้นกันซะเหลือเกิน <laughs> นะมันชอบที่การตกแต่งด้วยนะแล้วก็ราคานะราคา 100,000 ที่ต่างกัน 115,000 บาทนะแม่เจ้าแบบต่างกันเยอะมากนะ ฟ้ากับเหวนะแล้วก็พวก ระบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะภายในเนี่ยที่แตกต่างก็คือ เบาะไฟฟ้าจอ 9 นิ้วนะ smart key นะแอร์ auto นะถ้าคุณซีเรียสเรื่องพวกนี้คุณต้องไปเอา ZP นะ ZP ส่วนถ้าคุณไม่ซีเรียสเน้นใช้งาน นะผมมองว่าถ้า เน้นใช้งานนะ มัน เคสนี้นะหรือว่า2คันนี้เนี่ยผม ถ้าเน้นใช้งานนะผมมองว่า Z คุ้มกว่า นะ ไม่ต้องไปเน้นอะไรตกแต่งสวยงามขนาดนั้น กุ๊บกับเนี่ยมันมั่วซะเหลือเกินกันเลยทีเดียวเชียวนะผมมองว่าถ้าใช้งานนะมันต้องแยกกันนะ ถ้าเน้นใช้งานลุยๆสวนทุเรียนนะบรรทุกได้นะ ไม่เสียดายรถ ตัว Z ผมมองว่าตัว Z คุ้มค่านะเพราะว่าราคามันต่างกันลิบลับ นะแต่คุณจะเอาถ้าคุณจะเอาหล่อเท่ ด้วย ก็ต้องเอา ZP นะแต่แน่นอนระบบแพ็กเกจความปลอดภัยมันไม่ได้นะ มันก็เลยไม่ค่อยรุ่นที่ไม่ค่อยน่าสนใจผมมองว่ามันไม่ค่อย นะไม่ค่อยโดนนะ อนาคตไม่แน่ก็อาจจะตัดทิ้งนะน่าจะเหลือแต่เกียร์ออโต้นะส่วนมากเขาก็ข้ามไปเกียร์ออโต้ไปเลยตัว M ครบๆไปเลยนะผมคิดว่านะน่าจะตัว M นะส่วนมากที่เห็นบนท้องถนนก็คือ V-Cross แพ็กเกจแต่งแบบนี้ แม่งเอาตัว M มาเลยดีกว่านะไม่รู้มันต่างกันเท่าไหร่เหมือนกันนะไม่ได้เปรียบเทียบดู แต่ว่า สองคันนี้เนี่ยเน้นใช้งาน ตัว Z นะ เน้นแบบเท่ นะเน้นชุดแต่งแบบเท่ๆนะก็ ตัว ZP ก็ได้นะแต่แนะนำไป M ดีกว่า นะไป M ดีกว่ามันน่าจะดีกว่า นะได้แพ็กเกจความปลอดภัยเยอะแยะมากมายนะก็ลองดูนะแล้วแต่ความชอบแล้วกัน นะประมาณนี้นะถ้าเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผม เลือกตัว Z ดีกว่านะถ้าเทียบกันแบบนี้เนี่ยตัว Z คุ้มค่าคุ้มราคา นะต่างกัน150,000คุณคิดดูเอา150,000นั้นนะไปจ่ายภาษี ดีกว่านะภาษีเครื่อง 3,000 4 ประตูแน่นอนนะแพงนะ 6,000 กว่าบาท นะใช้ไปประมาณ5 ปีมันถึงจะลดนะคุณคิดดูถ้าคุณเลือกรถกระบะประเภทนี้นะต้องทำใจนะเพราะว่าเครื่องมัน 3,000 เสียเปรียบเรื่องภาษีแค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องสมรรถนะการขับขี่อะไรพวกนี้ก็ มันก็ได้นะไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนสู้ได้นะไม่ว่าจะเป็น Revo หรือว่าจะเป็น Ranger สู้ได้นะสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยสู้ได้นะประหยัดน้ำมันสุดยอดอยู่แล้วนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม